หารเฝ้าหน้าบ้านทุกวันเลยนะ
อันนี้พี่รัน
พี่รัน
ถามจริงพี่รัน
ครับผม
ไปเรียนแล้วได้อะไรบ้างไหม
ได้มาอย่างอย่างสุดหัวใจเลยนะฮะคุณครูให้ให้ความสุขมา
ให้ความสุข
ครับผม
นัดนัดเจอกันที่ข้างนอกหรือเปล่า
ความสุข
ทั้งคุณพี่ติ๋มและคุณพี่สลักจิตนะครับผม
ปกติทำอะไรย้อนถามนิดนึง
ทำงานอยู่ที่สุวรรณภูมิครับผม
ลักษณะแบบนี้มีงานทำใช่ไหมครับ
นี่
ถามเฉย
งานงานโอเคงานมั่นคงด้วยนะ
ๆเขาทำอยู่ที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ
ครับผม
ในตำแหน่ง
เจ้าหน้าที่ซับสโตร์ครับผมคอยจ่ายของมีคนมาเบิกของผมก็จ่ายของขึ้นเครื่องครับ
แกใช่ไหมที่กระเป๋าขึ้นเครื่องบินแล้วแกใช้คัตเตอร์กรีดปื้ดเลย
ผมคอยผมคอยดูแลอยู่ฮะคอยคอยดูแลอยู่
คอยดูแลคนกรีดอ่ะ
คอยปกป้องคนกรีดอีกที
เคยเคยไปที่ร้านพี่ครั้งหนึ่งจำผมได้ป่ะ
โอ้ย
ไม่ถึงมันอยู่นี่
ไม่ได้ไม่ได้คนนี้นะฮะ
ไปไม่ถึงทับทิม
ผมได้ข่าวว่ามีคนจองแล้วไงผมกันพี่ไว้
ใครใครใครจองใครจอง
ผมผมดูเหมือนจะเป็นแซกใช่ไหมฮะ
เฮ้ย
ใช่เปล่า
ไม่รู้
ผมไม่รู้นะผมก็พูดไปนะขอขอโทษนะถ้าพูดผิดนะฮะขอโทษ
ดูเหมือนมึนๆไอ้นี่รู้เยอะเลย
เอามาดูความสุขที่คุณจะให้อยู่ในเพลงอะไร
กางเกงตัวร้ายๆครับ สวัสดีครับ ด้านหน้าด้านกลางด้านหลังด้านข้างออกมาหนุ่มเล็กหนุ่มน้อยสาวใหญ่สาวเล็กออกมา ว้าว ฉันคงมีค่าแค่นี้สำหรับคุณน้องคนดีคงจะไม่มาสนใจ เคยเป็นกางเกงคู่กายที่เธอเคยใส่ลงได้พอดี จะขับจะรวมยังไง ไม่เคยจะบ่นสักที ติดตามเธอไปทุกที่พอเธอรักฉัน ว้าววันนี้เธอดูเปลี่ยนไปแล้วไม่มาสนใจเหมือนเช่นวันวาน พอฉันทิ้งไว้ข้างทางแทนที่จะสักเหมือนที่ผ่านมา ไอ้ฉันมันคงหมดความหมายก็ร้ายตามกาลเวลา เธอมองฉันไม่มีค่าเลยทอดทิ้งกันว้าว กางเกงร้ายร้ายตัวนี้มันก็มีหัวใจ ถ้าหากได้ลองรักใครจะรักจนวันตายสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกับลืมมันลงง่ายได้ กางเกงตัวสุดท้ายไม่ใช่ฉัน เขาคือผู้ชายคนนั้นดูหล่อเหลากว่าฉันฉันเองเข้าใจ เป็นกางเกงตัวใหม่และสีสันสดใสลวดลายกว่าฉัน ของใหม่เธอก็บอกว่าดีขับรวมเธอว่าไม่สำคัญ จะไปได้สักกี่วันนะให้มันรู้ไป กางเกงร้ายร้ายตัวนี้มันก็มีหัวใจ ถ้าหากได้ลองรักใครจะรักจนวันตายสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกับลืมมันลงง่ายได้ เกงตัวสุดท้ายกางเกงตัวสุดท้ายไม่ใช่ฉัน ว้าว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปไหน
มานี่ก่อน
เอาไปไหน
พี่พี่รันทำอะไรคะ
เชิญ เชิญ
ขอเชิญ
ซื้อมาฝากพี่ติ๋มเหรอ
เออเออเอา
เอากางเกงมาฝากพี่
ยังไงอยากทำอะไร
ยังไง
เออเอาเอาอยากอยากทำอะไรก็ทำเอาไปไปเอาครูมาทำไม
ครูรับกางเกงผมไว้ฮะอย่างน้อยก็มีคนที่เห็นเห็นผม
เข้าใจที่เขาพูดไหมเขาพูดว่าไง
ผมถูกทิ้งแต่คุณครูรับไว้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณคุณครูครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะคือตอนนี้ปกติอะตอนแรกอะทัพทิมคิดว่าคิดว่าพี่รันเนี่ยบ้านะแต่ตอนเออบ้าจริงนี่นะ
ไม่ไม่ไม่
คือไม่ได้คิดว่าบ้าจริงนี่
เขาเป็นคนที่มีปรัชญาในอารมณ์
อ๋อโอเค
เขาบอกว่ากางเกงตัวนี้มันก็เหมือนของเขาที่ถูกทอดทิ้งอยู่
อ่า
แต่พอเขาหยิบขึ้นมาเอามาให้ครูปิ๋มครูปิ๋มก็รับไว้
อ๋อ
เหมือนครูปิ๋มเนี่ยได้ตอบรับความรักเขาไปแล้ว ใช่ไหม
บัดซบ มานี่มาเคลียร์กันก่อน
เราไม่สนใจเลย
มานี่
เคลียร์ก่อน รันเธอเคลียร์กับญาติผู้ใหญ่ฉันก่อนว่าเธอคิดอะไรกับฉันอยู่ พี่นกเมื่อเช้ามันเดินมาเจอห้องน้ำครูปิ๋มครับสวัสดีครับแล้วพอมันจะก้าวออกจากห้องน้ำ ผมดูคลิปครูแล้วนะครับแล้วมันก็เดินไป
ปิ๋ม พี่อยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะไอ้รันมันดูก็ดูกันทั้งหมดนั่นแหละ
รัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าสรุปเทปนี้ พี่พศต้องพูดอะไรไหมถาม
พ่อ ดูการแสดงของน้องรันแล้วเป็นไงครับพ่อ
ชอบความบ้ามันนะ แล้วมันบ้าได้ดี มาครั้งแรกมันก็ดีมาครั้งนี้มันก็ดีก็ขอให้
โชคดี
พี่ออกฮะ
มีการร้องเพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะคะอาจจะตื่นเต้นแต่ก็ร้องได้สะใจเอาเอาใจช่วยแล้วกันค่ะ
พี่ปีเตอร์ค่ะ
พี่ปีเตอร์รู้ว่ารันคิดอะไรกับครูปิ๋มอยู่
ผมผมต้องเคลียร์นะเดี๋ยวไงให้พี่พูดก่อนผมต้องเคลียร์จริง
ครับ ไม่ต้องเคลียร์เลย ทั้งหมดทั้งมวลที่มีอาการกับครูปิ๋มทั้งหมดทั้งมวลยกให้มึงเลย เพราะโอกาสนี้ โอกาสที่จะปล่อยมันไปไม่มีโอกาสเลยวันนี้เอาไปเลย
หวงหน่อยหวงหน่อย
เดี๋ยวก่อนงั้นยกให้ครูปุ๋ยแล้วกัน
เอ้า
เอาต่อ
ส่งมอบกันซะอย่างนั้นเอ้า
ครับผม
มานี่มาไหนๆเขาก็ยกให้แล้วมาอยู่ด้วยกัน พี่ราม จะได้คอมเมนต์แบบใกล้ๆเลยนะ พี่คือคนบ้าพี่คือซาตานพี่คือคนที่สุดยอดเลยหนูพูดได้แค่นี้ไป เอากางเกงไปด้วย
เอออันนี้คือ
ธรรมชาติสมชื่อจริงๆพี่
ธรรมชาติจริง
ๆยังมีท่านสมาคมศิลปินตลกดูแล้วเป็นไงครับ
ผมผมไม่กล้าไม่กล้าล่วงเกินอะไร คือดูจากลีลาแล้วอยากจะถามว่าเขาผ่านเข้ารอบมาด้วยการจับเด็กเป็นตัวประกันใช่ไหมครับ จะบอกว่าเส้นทางในที่เข้ารอบมาเนี่ยคงบอกไม่ถูกต้องบอกสายไฟเส้นไหนส่งเขามาจากเสาไฟฟ้าที่จะ ผ่านมาถึงรอบนี้ แต่ผม เห็น พลังของความเป็นศิลปิน inner เขาส่งกลับให้กับผู้คนอะไรเงี้ยมันมีความเป็นธรรมชาติมันมีความน่ารัก พี่พูดเล่นขอโทษ แกล้งเขาอย่างนี้นี่เขายังแบบว่าเขามีความโอเค โดยรวมแล้วพี่ว่าน้องน่ารักเป็นธรรมชาติเป็นตัวเองอย่าเป็นคนอื่นนะ
ขอบคุณมากครับ
การแสดงเมื่อสักครู่นี้มีทั้งเพื่อนมาร่วมกันอะไรเงี้ยเป็นการนัดแนะไปไปคุยกันยังไงมา
สดๆเมื่อกี้นี่เลยครับผม
บอกเขาเมื่อกี้นี่เลยก่อนขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็เพื่อนก็เล่นเต็มที่จริง
ใช่ครับผมผมผมดูแล้วน้องเขาน้องเขาใจครับผม
ขอบคุณน้องเขาหรือยัง
ขอบคุณน้องน้องปุ้ยมากนะหัวใจมันไม่ต้องพูดมากครับผม
เป็นผมเป็นผมเป็นปุ้ยผมก็เล่นให้มันจบจบไป
คุณคุณรู้สึกยังไงกับรูปของคุณครูปิ๋มซีโปรูปนี้บ้างครับผม
พี่ปิ๋มคือตัวแม่จริงเต้นเก่งร้องเก่ง entertain คือสุดนะที่สุด
ค่ะ
คุณพี่ศักดิ์จิตด้วยครับสำหรับคุณพ่อไวยพจน์นี่คือสูงสุดอยู่แล้ว
เฮ้ยพ่อไวยพจน์สูงสุด สูงสุดสู่มรณังนะ